สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YAK JEEW ครับผม และตอนนี้คุณอยู่ในช่วง YAK JEEW รีวิวครับผม และแน่นอนคลิปนี้เราอยู่กับหนังเรื่อง Dungeons and Dragons ครับ อ่าไปดูกันมาหรือยังนะครับผมสำหรับหนังเรื่อง Dungeons and Dragons ก็ถ้าใครดูแล้วฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผม อ่ารู้สึกยังไงชอบหรือไม่ชอบนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมอ่ะโอเค เข้าสู่ช่วงรีวิวกันเลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจแล้วแล้วก็สนุกในระดับหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งหนังเรื่องเนี้ยเป็นหนังที่มาจากเกมเนาะแล้วก็แบบมันไม่ใช่เกมที่เป็นเกมคอมพิวเตอร์ด้วยมั้งรู้สึกมันเป็นบอร์ดเกมอ่ะเออเกมกระดานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้รู้จักหรอกผมก็อ่าไม่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะแล้วก็เข้าไปดูหนังเลยนะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็ดูหนังที่มาจากเกมหลายเรื่องนะอย่างเรื่องที่ผมชอบเลยเนี่ย Warcraft สนุกนะเออแล้วก็อะไรอีก Resident Evil นะครับผม Tomb Raider Jumanji แล้วก็โอ้โหมีอีกหลายเรื่องเลยถ้าเป็นการ์ตูนก็แบบอ่า Angry Bird นะน่ารักน่ารักนะครับผมแล้วก็แบบ Sonic เออ Sonic สนุกมากนะครับผมทั้งสองภาคเลยนะสนุกแบบสนุกเชี่ยๆเลยแบบชอบมากนะครับผมแล้วก็ถ้าเขาไม่แก้โมเดลนะ <laughs> ถ้าเขาใช้โมเดลเดิมอ่ะแม่งจะไม่สนุกเว้ย ดีนะที่ Sonic แก้โมเดลเออนี้ขอพูดเรื่อง Sonic นึงดีนะที่เขาแก้โมเดลนะให้มันแบบดูเหมือนแบบเหมือนต้นฉบับมากขึ้นอ่ะเออหนังมันก็เลยไปต่อได้มันเลยแบบมันเลยถูกใจแฟนๆเนี่ยเออแฟนๆเกมอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอน Dungeons and Dragons ก็มาจากเกมเช่นกันอันนี้ผมก็จะรีวิวจากคนที่ไม่รู้ไม่ได้รู้จักเกมนี้นะสำหรับผมสนุกนะครับผมใช้ได้เลยสอบผ่านนะครับผมสำหรับ Dungeons and Dragons ก็หนังเนี่ยจะพูดว่าหนังหรือเกมเดียหนัง <laughs> ใช้คำว่าหนังเลยหนังเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นเผ่านะเออมีแบบเป็นเผ่าอ่าอัศวินเผ่านักเวทแล้วก็มีเอลฟ์มีแม่มดมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตัวดำเนินเนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยก็จะเป็นแก๊งพระเอกนะแก๊งพระเอกก็มีพระเอก แล้วก็มีน้องสาวนะครับผมน้องสาวรับบทโดยเลตตี้นะจาก Fast and Furious ซึ่งอ่ะแน่นอนเธอก็จะแบบยังคง character เดิมนะ character ก็แบบเป็นสาวแบบลุยๆนะห้าวๆหน่อยแบบตีรันฟันแทงเตะต่อยอะไรเงี้ยแบบบู๊บู๊หน่อยอะไรเงี้ยเออผมว่าครั้งนี้เธอก็มาเท่ดีนะแล้วก็แบบใส่ชุดแบบคล้ายๆไวกิ้งอ่ะเออมีชุดเกราะมีขวานนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีพระเอกมีน้องสาวมีอ่าผู้ชายที่เป็นนักเวทนะคนนี้ก็จะแบบตอนแรกเหมือนมันจะอ่อนๆนะแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระจอกกระจอกนิดนึงอ่ะเออแต่ท้ายๆเรื่องพอมันเอาจริงมันก็เออไม่กระจอกเว้ยเออก็แบบแต่มันก็เป็น character ของนักแสดงคนเนี้ยนะเท่าที่เล่นเรื่องเรื่องอื่นเขาจะแบบว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกตลกตลกอยู่แล้วนะครับผมก็ยังคง character เดิมนะแล้วก็มีคนนึงเป็นเอลนะน้องเอลก็น่ารักดีนะครับผมแล้วก็ความสามารถของเธอก็คือสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้นะมีแบบอ่าหนู งูแมลงวันอ่าอินทรีเท่าที่เห็นในเรื่องนะแล้วก็ตัวที่โหดที่สุดเลยนะก็เป็นหมีผสมนกฮูกเออเขาเรียกว่าหมีฮูก <laughs> หมีฮูกนะครับผมก็แบบเออเท่ดีนะแบบตัวใหญ่ๆเลยนะหัวหัวเนี่ยเป็นนกอินทรีนะเอ้ยเออเป็นนกนกฮูกไม่ใช่นกอินทรีหัวเป็นนกฮูกนะแล้วก็แบบมีความใหญ่ของตัวเนี่ยเหมือนหมีนะครับผมแล้วก็มีพละกำลังมหาศาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งแก๊งเนี่ยตอนแรกมันเป็นโจรกันมาก่อนอ่าเป็นโจรนะครับผมก็แต่ว่าไอ้แก๊งโจรของพระเอกเนี่ยจะมีกฎอยู่ว่าเราจะขโมยของเฉพาะคนรวยเท่านั้นนะครับผมเราจะเหมือนแบบขโมยเฉพาะคนที่แบบต่อให้สมบัติหายไปแบบสักเสี้ยวนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้กระทบอะไรมากนะขนหน้าแข้งไม่ร่วงอะไรอย่างงี้แต่เขาจะแบบว่าเอ่อไม่ขโมยคนจนอะไรอย่างงี้ก็คล้ายๆโรบินฮูดนะเออขโมยคนรวยเอามาแจกคนจนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นขโมยกันมาก่อนแล้วก็จะมีภารกิจในการตามหา item ชิ้นหนึ่งนะครับผมเป็นอ่าอะไรอะศิลาอ๋อเป็นแบบแผ่นอะไรสักอย่างอ่ะซึ่งไอ item ชิ้นเนี่ยจะเป็น item ที่สามารถชุบชีวิตคนตายได้นะครับผมแต่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะก็คือเขาพระเอกเนี่ยจะเอาไอ item ชิ้นเนี่ยไปชุบชีวิตเมียเขานะครับผมเพราะว่าเมียเขาเนี่ยตายตายไปนะครับผมแล้วก็ทำให้พระเอกเนี่ยต้องอยู่กับลูกนะแล้วก็เลตตี้เนี่ยกับพระเอกเนี่ยก็เลี้ยงลูกของพระเอกเนี่ยมาด้วยกันก็คือโตมาด้วยกันเลยนะซึ่งพระเอกก็อยากที่จะตามหา item ชิ้นเนี่ยเพื่อไปชุบชีวิตเมียเขานะเขาจะได้แบบกลับมาอยู่กับคนที่รักเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันก็ดำเนินในเรื่องไปเรื่อยนะครับผมก็เหมือนแบบยังไงอะผ่านไปทีละด่านทีละด่านคือมันจะให้ feel แบบให้ feel แบบเหมือนเล่นเกมแหละเออแบบต้องมาด่านนี้แล้วก็ต้องหา item ชิ้นนี้เพื่อที่จะไปตรงนั้นเพื่อที่จะไปตรงนี้ก็ลุยตะลุยด่านไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออสนุกดีเหมือนกันนะให้ feel แบบเหมือนแบบเรากำลังเล่นเกมอยู่เลยอะโอเคเนื้อเรื่องหลักๆก็จะประมาณนี้นะก็คือแบบแนวเขาเรียกว่าอะไรอะอ่าแฟนตาซี adventure นะครับผมแบบผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยมีความแฟนตาซีเหมือนโลกเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยผมก็สนุกดีนะแล้วก็อ่ะพูดถึงตัวร้ายนิดนึงพูดถึงแก๊งพระเอกแล้วก็ต้องพูดถึงตัวร้ายนะตัวร้ายเป็นแม่มดแดงนะครับผมแม่มดเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแผนการว่าจะยึดครองไปทีละดินแดนนะที่จริงนางก็เคยยึดไปหลายดินแดนแล้วหรอมั้งแล้วก็มาดินแดนเนี่ยนะครับผมซึ่งพระเอกเนี่ยก็ต้องเหมือนแบบ ตอนแรกไม่ไม่ได้ไม่ได้จะไปขัดขวางหรือว่าอะไรนะแต่ว่าไอ item ที่พระเอกต้องไปเอาเนี่ยมันดันอยู่ในเมืองนี้ไงเออแล้วไอแม่มดเนี่ยมันก็ดันจะแบบเหมือนจะอยากจะครอบครองเมืองนี้อยู่พอดีมันก็เลยแบบ ปะกันพอดีนะก็เลยต้องมาสู้กันนิดหน่อยนะครับผมซึ่งเออตัวร้ายก็เท่ดีนะ แบบ อ่ามีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นผีอ่ะเอออะไรเงี้ยก็ดุดุเท่ๆดีนะครับผมฉากสุดท้ายฮามากเลยเออพูดอันนี้ spoil นิดนึงนะคือแบบโคตรฮาเลยคือแม่มดเนี่ยมันจะปล่อยเหมือนเป็นควันสีแดงๆอ่ะลงมานะแล้วก็ใครก็ตามที่โดนควันเนี่ยก็จะกลายเป็นพวกของเธอไปนะเป็นแบบเหมือนเป็นทาสรับใช้เป็นลูกน้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เออประมาณนั้นนะก็น่าใช่แหละ แต่ทีนี้เนี่ยเมืองที่แม่มดจะยึดเป็นเมืองสุดท้ายตอนที่เจอกับแก๊งพระเอกเนี่ยพระเอกแม่งดันแบบขึ้นไปอยู่ในบอลลูนมั้งแล้วก็เหมือนแบบในบอลลูนมันจะมีสมบัติอยู่เหมือนมันวาร์ปของไปในนั้นน่ะแล้วก็เหมือนโปรยโปรยเงินโปรยทองทรัพย์สมบัติทุกอย่างนะที่มันอยู่ในนั้นน่ะตอนแรกมันจะเป็นของรางวัลไงซึ่งเออไอโหถ้าเล่านานนะจะให้เล่าไหม <laughs> ถ้าเล่านิดนึงนิดนึง คือเหมือนมันเป็นจัดเกมแข่งขันกันขึ้นนะพอจัดเกมแข่งขันขึ้นปุ๊บคนทั้งเมืองเนี่ยเขาก็จะมารวมตัวกันในนี้พอรวมตัวกันปุ๊บมันก็จะง่ายต่อการที่แม่มดเนี่ยเสกเวทมนต์ลงมามันจะได้โดนทุกคนเลยไงพอคนมารวมกันปุ๊บมันก็ง่ายเลยคือแบบมันจะเวทมนต์แบบครอบคลุมไปเลยโดยที่แบบไม่ต้องเหนื่อยทำอะไรเยอะเนาะซึ่ง เออมันก็ได้จัดไองานแข่งขันเนี่ยขึ้นมาซึ่งพระเอกก็ดันไปปะกับแม่มดพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปหาไอเทมที่มันอยู่ในเมืองนี้ด้วยนะ ซึ่งพอโปรยของเสร็จคนแม่งไอ้เหี้ยไม่ดูเกมแล้วกูวิ่งออกมาจากอัศจรรย์เลยวิ่งออกมานอกไอ้นอกเรียกว่าอะไรนอกอัศจรรย์น่ะเออ มาเก็บเงินนะไปไปเก็บทองเก็บอะไรพวกสมบัติอะไรเงี้ย แม่มดแม่งอึ้งไปเลยแบบเหวอไปเลย <laughs> แบบเฮียมึงจะไปไหนกัน <laughs> เออฮาอยู่ในฉากนั้นนะครับผมแล้วก็ที่จริงมีฉากฮาๆอีกหลายฉากนะไม่อยาก spoil เยอะนะนิดเดียวพอนิดเดียวนะไม่อยากเล่าเยอะนะครับก็สนุกสำหรับผมสนุกเลยใช้ได้เลยสำหรับหนังเรื่องนี้ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะไปดูซะนะครับผมก็เนี่ยอย่างที่พูดไปก็คือแบบเป็นแนว adventure แฟนตาซีนะครับผมแบบมีความเป็นเกมนะครับก็ถ้าใครชอบหนังแบบ แนวแนวเนี้ยเออแนวผจญภัยแนวแฟนตาซีอะไรเงี้ยก็ ไปดูเรื่องนี้ได้คุ้มแน่นอนนะผมแบบมั่นใจเลยว่าเออคุ้มนะแบบมีมังกรมีนู่นมีนี่นะมีไอเทมมีการใช้เวทมนต์มีเผ่านู้นเผ่านี้เออมันเยอะแยะหลากหลายเลยนะครับผมก็ใครไม่ไปดูไปดูนะครับผมการันตีความสนุกมาเข้าสู่ช่วงให้คะแนนครับผมสำหรับ Dungeons and Dragons นะผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบเลยครับผม ก็นะ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ สนุกจริงครับผมก็ใครไม่ดูไปดูอันนี้พูดหลายรอบแล้วไปดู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 กันนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นคลิปพาทัวร์ร้านของเล่นนะเออมีร้านของเล่นมาเปิดใหม่นะครับผมแบบของเยอะมากนะร้านของเล่นนะแล้วก็ แสงกระสือเข้าโรงแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมว่าว่างๆไปดูนะแสงกระสือก็เดี๋ยวมารีวิวกันนะสำหรับหนังเรื่องแสงกระสือนะภาคสองอ่าก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง YAK JEEW ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจซื้อโมเดล Godzilla นะครับ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ YAK JEEW ได้เลยนะครับ